สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายนกบ่ได้มีหยังดอกจ้าบ่ได้มีหยังหรูหราอลังการเด้อจ้า มื้อนี้ยายนก <laughs> สิพามาเบิ่งบักเขือดกๆบักเขือต้นนี้ ต้นเดียวนี่ ปลูกหลายตาเต๋าเราเอาเม็ดมาหว่านหลายอยู่จ้าแต่ว่าเขาเกิดได้แค่ต้นเดียว ส่วนที่เหลือเขาเดสมาเดหมดแล้ว จักเป็นหยังบ่รู้ สงสัยตอนนั้นไก่มาเคลียร์ ยายนกพามาเบิ่งจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันดกอีหลีแม่จ้ะต้นเดียวๆนี่แหมเก็บกินหลายเทื่อแล้วได้หลายรอบแล้ว บ่เบิดจักเทื่อเพราะว่าเขาเอาดอกออกดอกมาเรื่อยๆดกแฮง หน่วยน้อยๆออกมาเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ ยายนกสิซูมกล้องเข้าไปหาหน่วยมันเพราะว่าอยากให้รู้ว่ามันดกอีหลีเนาะ <laughs> ดอกก็ออกหลายอยู่ แต่ตอนก่อนเขาสิดกนี่ยายนกสิเฮ็ดแบบซี้เด้อจ้ะ อันตาเต๋าเราสิเอาอัน อินทรีย์อันหยังก็ยายนกจำบ่ได้แหมเพื่อนๆยายนกพยายาม บ่มีอดีตแหมยายนกเลยจำความจำสั้น คือเอิ้นว่า หยังก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโอ้ยยายนกก็คิดด้นเพื่อนๆน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่จ้ะเดี๋ยวยายนกสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ ยายนกเฮ็ดไว้แต่ปีที่แล้วล่ะ ก็ใส่บ่ทันเบิดจักเทื่อเพราะว่า ใส่ทีละน้อยแหม นี่ ยายนกใส่อัน ไข่หน่วยหนึ่ง กะปิ ผงชูรส น้ำตาล เอามาตีคนๆให้มันเข้ากันแม่นบ่ก็เอามาใส่น้ำขวดนึงนี่แหละนี่ ก็เอาไปตากแดดไว้ ยายนกก็บ่คิดดอกว่าเขาสิออกมาเป็นน้ำแดงแบบซี้ยายนกก็ปล่อยตากแดดไว้จั่งซั้นล่ะ <laughs> จนผ่านมาปีหนึ่ง เอามาหด ดกอีหลีจ้ะ ตาเต๋าเพิ่นใส่น้ำผสมน้ำอยู่ ขวดหนึ่ง แล้วก็ใส่ฟาดลงไปครึ่งขวดเลย <laughs> ยายนกว่าโอ้ยใส่จัก2ช้อนโต๊ะพอก็เลยว่าจั่งซี้ ตาเต๋าเราเอามาหดก็ได้ผลจ้ะก็ดกอยู่ดกอีหลีแหละ แล้วก็ยายนกก็พยายามเด็ดใบเขาเด็ดใบแบบซี้แม่จ้ะเด็ดออกเลย ใบใหญ่ๆแหมใบที่ ใหญ่ๆเหลืองๆแน่เขาก็เด็ดออก พยายามเด็ดใบออกให้สารอาหารเขาไปเลี้ยงดอกเลี้ยงหน่วยแม่จ้ะ แบบอย่าให้ใบดกหลายเนาะถ้าใบดกหลายเขาก็ บ่ดก หน่วยน้อยๆออกเต็มตะเปาะตะแปะแต่ ย้อนแสง โทรศัพท์ยายนกก็บ่ชัดเจน ยายนกก็บ่ได้มีอิหยังเอฟเฟกต์ตัดต่ออิหยังดอกจ้ะ <laughs> เอาแบบป้อนๆก่อนป้อนๆก่อน ถ้าท่านผู้ชมเราอยากชมเราก็มาเบิ่งให้อยู่ดอกเนาะจ้าเนาะบ่ต้องไปซีเรียส ต้องเครียด หน่วยใหญ่อยู่ ยายนกสิถ่ายแต่ต้นมะเขือคลิปนี้ <laughs> เมื่อวานปลูกผักกวางตุ้ง ตื่นเช้ามาก็สดชื่นอยู่ อยู่พุ้น เอาสแลมปกไว้แล้ว แต่เขาสดชื่นอยู่ ปลูกหลายผักปลูกเพื่อนๆเอ้ย เพราะว่าเวลาเราไปซื้อเขามันแพงเนาะ กำหนึ่งห้าต้น 10 บาท แต่เขาก็คงจะปลูกมาด้วยความยากลำบากอะเนาะ หรือบ่เขาก็รับมาแพงล่ะ เขาจะค่อยมาขายแพง ก็เห็นใจเขาอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก เฮาบ่ได้ปลูกกิน เฮาก็ไปซื้อกินก็บ่เป็นหยัง 10 บาทก็บ่เป็นไรดอกเนาะ ต้องซีเรียสดอก โอ้ ดอกเต็มเลยเพื่อนๆ สุดยอด สุดยอด แล้วก็ <coughs> เขือหยังเนี่ย เพิ่นบอกว่าเขือไข่เต่า เดี๋ยวยายนกสิให้เบิ่งว่าออกหน่วยหรือยัง ออกหน่วยหรือยังไข่เต่า โอ้ย ออกแล้วเพื่อนๆ ออกแล้วจ้า ไข่เต่า หน่วยสีม่วงๆ กลมๆ หน่อยๆ แหม เพิ่นเอิ้นไข่เต่ามั้ง ยายนกก็บ่เคยเห็นดอก ยายนกก็เพิ่งได้ยินนี่แหละว่า มะเขือไข่เต่า <laughs> เพิ่นซื้อมาปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้น แล้วก็พริกอีกสองต้น ซื้อมาห้าต้น มัน โอ้ ใหญ่ไวอีหลี ใหญ่ไวอีหลีเพื่อนๆ ซื้อมามันก็ดอกมาแล้วเนาะ มันก็เลยออกดอกออกหน่วยไวมาจ้ะเพื่อนๆ นี่ ออกหน่วยอีหลีเด้ พุ้น ดอกเพียบเลยเพื่อนๆ เพราะว่ายายนกพยายามเด็ดใบ เด็ดใบใหญ่ๆ ที่เขาไอ้แก่ๆ แล้วเนาะ ใบเหลืองๆ อะแหม ยายนกก็เลยเด็ดออก เขาก็เลยออกหน่วยไว สารอาหารก็ไปเลี้ยงดอกกับหน่วย โอเค คลิปนี้ยายนกกะบ่มีหยังหลายดอก ยายนกอยากให้เบิ่งความดกของต้นมะเขือ <laughs> ยายนกก็เลยมาถ่ายเบิ่งจ้า โอเค คลิปนี้ยายนกกะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จ้า ผู้ใดได้มารับชมรับฟังยายนกก็ขอบคุณมากๆ เด้อจ้าเด้อ ยายนกถ่ายบ่โดนดอก บ่เกิน 6 นาที คลิปนี้ยายนกก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ